แล้วมึงอะรวยจากอะไร กูก็เลยบอกตำรวจไปว่ามึงอะนะพ่อสอนทักษิณแซ่อวยโกงภาษีจนทักษิณแซ่อวยอยู่ในคุกไง พ่อมึงอะสอนทักษิณแซ่อวยกับลูกของทักษิณแซ่อวยโกงภาษี โอเคนะคะไอปลารวย เข้าใจไหมคะไอปลารวย เข้าใจไหมคะไอปลาทวย รวยจากอะไร เข้าใจไหมคะไอปลารวย เดี๋ยวตำรวจจะไปเยี่ยมบ้านมึง เพื่อให้มึงโชว์แสดงศักยภาพว่ามึงรวยจากอะไร เขาสงสัยมาตั้งนานแล้ว ว่าไอ้พวกวัยรุ่นพันล้านร้อยล้านเนี่ย แต่ละคนเนี่ยมันมีที่มาที่ไปของเงินที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตทั้งนั้นแหละ เข้าใจใช่ไหมคะ เข้าใจใช่ไหมสลิมแก่อย่างกูนี่แหละรู้เรื่องพ่อมึงดีเลยล่ะ มึงฟาดใครมาฟาดมึงมาฟาดสลิมอย่างพวกกู เอาสิ แล้วสลิมแก่อย่างพวกกูเนี่ยมีประสบการณ์ตั้งแต่สมัยพ่องยังไม่ตุยอ่ะแล้วสลิมแก่อย่างพวกกูนี่แหละทำข่าวพ่องตอนที่สอนทักษิณแซ่อวยหนีภาษีเลี่ยงภาษีอ่ะแล้วสลิมแก่อย่างพวกกูนี่แหละสมัยเป็นนักข่าวอ่ะต้องทำข่าวพ่อมึงอ่ะเลี่ยงภาษีให้กับทักษิณแซ่อวยอ่ะเข้าใจไหมเอาละสิกรี๊ดสิครับกรี๊ดสิครับทนไม่ได้ก็กรี๊ดสิครับกรี๊ดเลยครับไอ้ที่กรี๊ดกรี๊ดเนี่ยกูเห็นติดคุกมันตั้ง6 ปีแล้วเพิ่งจะมานั่งอ่านข่าวอีกรอบนึงอ่ะมึงอย่ายุ่งกับกูเลยเพราะกูเป็นคนที่แสบมากกูจะบอกมึงให้ในวงการการเมืองเขารู้หมดว่ากูแสบมากแสบกว่ากูไม่มีอีกแล้วกูจะบอกมึงให้กูเนี่ยในแวดวงทุกคนที่รู้จักกูเนี่ยกูบอกไม่มีใครอยากจะเป็นศัตรูกับดร.มัลลิกาหรอกกูจะบอกมึงให้แม้มาด่าสลิมแก่ที่ยากจนทำไมสลิมแก่อย่างพวกกูถึงแม้จะยากจนแต่ไม่ได้โกงชาติเหมือนโคตรพ่อมึงนี่โอเคนะของกูเนี่ยนอกจากจะแสบแล้วไม่มีสาระแล้วมึงมานั่งฟังหาพ่อมึงเหรอรายการดร.มัลลิกาไม่มีสาระแล้วมึงนั่งฟังหาพ่อมึงเหรอฮะโคตรพ่อโคตรแม่มึงสั่งให้มึงมานั่งฟังกูเหรอฮะรายการกูไม่มีสาระแล้วมึงมานั่งฟังหาพ่อมึงหรือไงนี่มันจะตีหนึ่งแล้วมึงนั่งฟังหาพ่อมึงเหรอฮะอีห่าเอ้ยปะโถกูก็รู้แหละว่าพวกมึงเนี่ยหาคนฉลาดกว่ากูในพรรคมึงอะหาไม่เจอส้มเน่าทั้งเข่งแม่งเหี้ยทั้งเข่งติด112ครึ่งเข่งและยังไม่นับอีพวกที่ตบเมียเคลียร์เด็กค้ายา นอกจากนั้นแล้วยังมี อีพวกที่ออนไลน์สแกมเมอร์โกงบ้านโกงเมืองโกงชาติ อีควายขนาดยังไม่ทันบริหารชาติยังแม่งโกงแล้ว ขนาดยังไม่ทันบริหารชาติเลยแม่งโกงและค้ายาและ ขนาดยังไม่ทันบริหารชาติแม้แต่กระทรวงหนึ่งมิน่าล่ะเขาให้ไปบริหารชาติเสือกไปโหวตให้อนุทินเป็นนายก เขาให้ไปเป็นรัฐมนตรีเสือกไม่เป็นกันเลยและบอกว่าจะแก้รัฐธรรมนูญอย่างเดียวอ๋อถ้าเกิดพวกมึงเกิดมาเพื่อแก้รัฐธรรมนูญอ่ะพวกมึงไม่ต้องไปเป็นผู้แทนหรอกค่ะพวกมึงไม่ต้องไปบริหารประเทศหรอกค่ะประเทศนี้ต้องการการบริหารภาษีประชาชนต้องการการบริหารชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนไม่ได้ต้องการคนเข้าไปบริหารเพื่อแก้รัฐธรรมนูญค่ะ แล้วถ้าเกิดมึงจะโง่เชื่อไปตามๆกันว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญคืออุปสรรคในการบริหารประเทศชาติควายค่ะ ถ้ามึงบอกว่ามึงเป็นคนที่ใหม่กว่ารุ่นใหม่กว่าแต่ขณะเดียวกันสมองมึงเนี่ยปัญญาหนากว่าไอ้ คนแก่อย่างพวกกูเนี่ยนะคะหรือว่าสลิมแก่ที่หน้าตาดีกว่ามึงอีห่ามึงมาเรียกสลิมแก่แต่หน้าตากูเสือกเด็กกว่ามึงอีควายเอ้ยควายสตวง เรียกพวกกูสลิมแก่แต่หน้ามึงอ่ะปรากฏว่าแก่กว่าหนังหน้าแม่กูอีกค่ะไอ โอเคนะคะตามนั้น โอเคนะคะตามนั้นนะคะตามนั้นนะคะ อีพวกส้มเน่าจะไม่ได้หมายถึงฉันไม่ได้หมายถึงฉันไม่ได้ด่าสลิมฉันไม่ได้ด่าใครนะฉันไม่ได้ด่าใครนะแต่ฉันด่าอีพวกส้มเน่าพวงเน่า ที่ถ้าเกิดมึงศรัทธาดร.มัลลิกาแล้วมึงเนี่ย ไปเชื่อไอ้ส้มมันหาพ่อมึงเหรอคะถ้ามึงศรัทธาดร.มัลลิกามานั่งฟังดร.มัลลิกา มึงหาคนที่มึงศรัทธาในพรรคมึงไม่ได้เลยอ่ะแล้วมึงจะไปกาให้มันหาพ่อมึงเหรอคะ โอเคนะคะ จัดไปนะคะ มึงดูหนังหน้ากูซะก่อน หนังหน้ากูเนี่ยนะ เทียบกับหนังหน้าขอโทษนะมึงไปดูเมียมึงซิดูแฟนมึงสิ หนังหน้าเหียกอย่างหนังเมียมึงอ่ะหนังแฟนมึงยังสู้หนังตีนกูยังไม่ได้เลยมาบูลลี่กูหาพ่อมึงเหรอ มันมีตอนดึกๆแบบเนี้ยมันจะมีอีพวกเกรียนคีย์บอร์ดจากพวกส้มเน่าทั้งแผงอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นสสบ้างสตสอบตกบ้างอะไรบ้างส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผู้ช่วยหาเสียงบ้างไอ้พวกนี้จะว่างงานแล้วก็นะคะก็จะนั่งเข้ามาเป็นแบบเหมือนพวกสแกมเมอร์อ่ะแล้วเข้ามาตอดนั่นตอดนี่เข้ามาด่าดร.มัลลิกาเพราะมันเห็นว่าคะแนนมันจะตกจากปากดร.มัลลิกานี่แหละมันก็เลยเข้ามาตอด โอเคนะคะ แต่อย่างไรก็ตามแต่ค่ะ ดร.มัลลิกาจะขอขายครีมก่อน 490 ขึ้นมาแล้วค่ะ มาแล้วแป้งผ่องดร.มัลลิกา แป้งผ่องดร.มัลลิกานะคะ มันจะอยู่ในกระปุกนี้นะคะ ทุกคน มันจะอยู่ในกระปุกนี้นะค่ะ กระปุกมันจะดูอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นกระปุกแก้วนะคะ แป้งผ่องดร.มัลลิกาจะเป็นกระปุกแก้ว ดิฉันก็จะ proud to be present ว่าแป้งผ่องเนี่ย ตัวนี้นะคะจะเป็นนะคะ ตัวคุมมันกันน้ำกันแดดกันเหงื่อ และปกป้องผิวคุณให้พ้นจาก PM และนอกจากนั้นแล้ว ยังคุมมันติดทนนาน 12 ชั่วโมงค่ะ คุมมัน 12 ชั่วโมง จาก 590 ดิฉัน flash sale ได้แค่ 490 ซื้อก็ซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่ แต่ตัวนี้ใช้ได้ประมาณ 2-3 เดือนแตะนิดเดียว คุณพี่ดูนะคะ หลังจากที่คุณพี่ทากันแดดเรียบร้อยแล้ว คุณพี่แตะแป้งผ่องแค่นี้นะคะ คุณพี่แตะแค่นี้นะคะ เติมอีกนิดนึง โอเค คุณพี่แตะแค่นี้แหละค่ะ คุณพี่ใช้ครั้งละแค่นี้นะคะ ไม่ต้องใช้เยอะ ไม่ต้องใช้เยอะค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ มันจะเป็นตัวคุมมันกันเหงื่อกันน้ำกันแดด และติดทนนานคุมมันให้ 12 ชั่วโมง คุณพี่เตรียมตัวกดนะคะ เพราะว่าดิฉันจะ flash sale แค่ 3 ชั่วโมง ดิฉันจะ flash sale แค่ 3 ชั่วโมงแป๊บฟังนะคะ แล้วคุณเกลี่ยนะคะ คุณเกลี่ยเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ค่ะ คุณเห็นความมันบนหน้าผากไหมคะ เดี๋ยวคุณดูนะคะ เหมือนเสกเลยค่ะ เหมือนเสกเลยค่ะ เหมือนเสกหน้าเลยค่ะ เพียง คุณดูแก้มตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ผ่องไหมคะ เหมือนเสกเลยค่ะ แล้วคุณดูแก้มตรงนี้นะคะ เหมือนเสกเลยค่ะ คุณดูคางนะคะ นี่ค่ะ เหมือนเสกเลยค่ะ คุณดูตรงจมูกนะคะ ทีโซน นี่ค่ะ